จากนี้พบกับนางเอกเสียงคลาสสิก กระติก คาลิษาครับ ติดตามด้วยนางเอกเลสรองใบตอง อลิตา ครับคืนนี้ทั้งสองรับบทบาทเป็น การะเกดและเกศสุรา
ธิดาสาวไม่สูงด้วยศักดิ์ เกิดอยู่ในหลัง นาวรา หญิงรักระเบียบและปฏิบัติ ไม่เคย จะขัด ตัวเขา อีกองค์หนึ่งผู้ น้อง คนยกย่อง เป็นใหญ่ อยู่ ในสำนักตำหนักใน เป็นที่ รักใครหนักหนา ยิ่ง มีสุข ยิ่งนัก มียศมีศักดิ์ ได้นา ของฉันถวยบังคมเพคะ
รับรางวัลนี้ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
คุณรางวัลจากพี่นิดด้วยนะคะ พระพี่นางเพคะ สิ่งที่หม่อมฉันกลุ้มใจที่สุด นั่นก็คือพระพี่นางกนิกา
เป็นเวลาเดียวกับที่องค์หญิงกันนิกามาหาน้องๆการะเกด
ทำแบบนี้พระพี่นางเสียหายนะเพคะ
หมายกันไว้ตั้งแต่เด็กจนป่านนี้
วันหนึ่ง
ยังไม่มาสู่ขอพระพี่นางเลย
ก็นั่นน่ะสิเพคะ
น้องหญิงของพี่
พระพี่นาง พูดถึงก็มาเลยเพคะ
เจริญสุขเถิดจ้ะน้องหญิงของพี่ทั้งสองแม้เราสองคนนี่เต็มตัวเป็นสาวแต่เนื้อปุ๊บเปี้ยปุ๊บเปี้ยกันเลยนะ
ถวายบังคมเพคะ แกพระพี่นางก็เหมือนกันนะเพคะ
ของฉันยังไม่เต็มที่เหมือนพระพี่นางเลยค่ะ
อันนี้แตกแล้วลูกแต่หนูรออีกหน่อยนะคะ
ของฉันขออีกเวลาอีก3 ปีนะเพคะ
โอ้โห น้องหญิงของพี่
เพคะ
ตั้งแต่เสด็จพ่อเสด็จแม่ทรงสิ้นสวรรคตไปพี่นางกลุ้มอกกลุ้มใจเหลือเกินเรื่องพระคู่มัน
นั่นน่ะสิเพคะ
ไม่มีความ คิดเห็นว่ายังไงบ้าง
หม่อมฉันคิดว่าถ้าฝ่ายชายไม่มาฝ่ายหญิงยกขันหมากมาเลยเพคะ จริงเพคะเดี๋ยวหม่อมฉันไปเป็นเพื่อนนะ
งั้นเอาอย่างนี้วันนี้เป็นไงเป็นกันพี่นี่แหละจะยกกองขันหมากไปเอง
หม่อมฉันไปด้วยเพคะ
อะโดโดดิโดดง อะโดโดดิโดดง
ไปเพคะไปด้วยกันนะ
อะโดโดดิโดดง อะโดโดดิโดดงเฮ้ย ไอตัวเราไม่อยู่ช้า รีบมุ่งหน้าไปเฮ้ย ไปชักชาตามไรเจ้า ตามสไตล์โดดิโดเจ้า อะโดโดดิโดดงเฮ้ย อะโดโดดิโดดงเฮ้ย อะโดโดดิโดดง ทำยังไงเขาถึงจะโดง
อะไรเพคะ
ตามมา
องค์